คุณแม่บอกว่าฉันอยากเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube ของลูกของหลานฉันเนี่ยฉันจะต้องทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมากดติดตามนะครับช่อง YouTube เป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ก่อนไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
ก็ไปที่แอป YouTube กันเลยครับ คือตัวนี้นะครับ กดไปเลย พอเข้ามาที่แอป YouTube แล้วนะครับ ก็จะไปที่ตัวค้นหาตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปแว่นขยาย กดไปเลยครับ เสร็จแล้วลองพิมพ์ช่องที่เราต้องการจะเข้าไปชมนั่นเอง ก็พิมพ์เสือสอนใช้นะครับอ่ามีขึ้นมาแล้ว ก็กดเข้าไปเลยอ่าพอกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าอันนี้คือช่องของเสือสอนใช้นะครับ กดชื่อช่องก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าไปที่ช่องนั้นนะครับอ่าพอกดไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมาอยู่ที่ชื่อช่องแล้วนะครับ ก็คุณพ่อคุณแม่สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ หรือสามารถเลื่อนดูได้นะครับ ว่าช่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถเลื่อนดูได้มีหน้าแรกนะครับ มีวิดีโอ มี playlist มีชุมชนนะครับ แบบนี้ก็กดเข้าไปกดติดตามตรงนี้นะครับ กดติดตามตรงนี้ได้เลย กดเข้าไปเลยครับอ่าแบบนี้นะครับ พอกดเข้าไปแล้วจะมีตัวกระดิ่งขึ้นมา ก็กดกระดิ่งเข้าไปด้วย เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย ก็จะได้แจ้งเตือนได้นะครับ ก็กดไปที่กระดิ่งตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวกระดิ่งจะเปลี่ยนสี เมื่อกี้จะเป็นกระดิ่งใสๆ ตอนนี้เป็นกระดิ่งเข้มแล้วนะครับ หรือนะครับอีกวิธีการหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองยกเลิกดูก่อนนะครับอ่าอีกวิธีการหนึ่งพอคุณแม่เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ หรืออาจจะเข้าไปดู YouTube อยู่อ่าอาจจะเข้าไปดู YouTube แบบนี้นะครับ พอดูคลิปวิดีโออยู่นะครับ ก็จะเห็นคำว่ากดติดตามอยู่ตรงมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเหมือนเดิม ตอนนี้กระดิ่งยังเป็นกระดิ่งใสๆอยู่นะครับ เราก็กดกระดิ่งแล้วก็แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันจะแจ้งเตือนคลิปทั้งหมดเลย เวลาช่องนี้ลงนะครับ ก็สามารถแจ้งเตือนให้เรารู้เลยว่าอ่าคลิปใหม่มาแล้ว เราก็จะได้เข้าไปชมคลิปก่อนใครนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเข้าไปกดติดตามนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกมีหลานนะครับ หรือมีใครที่ทำ YouTube อยู่อยากเข้าไปกดติดตามก็ทำเป็นวิธีนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ